สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับวิธีการ ใส่นะครับสองซิมแล้วก็หนึ่งเมมนะครับสำหรับ ใครนะครับที่มีมือถือที่เป็นถาดซิมแบบนี้นะครับ ก็คือ ข้างหนึ่งเนี่ยมันจะให้เลือกว่า จะใส่ซิม หรือว่าใส่เมมครับ แล้วก็อีกข้างใส่ซิมได้อย่างเดียวครับ โอเคครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะ นำมาใช้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว เพิ่มซิมเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ มาดูวิธีการนะครับ สำหรับถาดซิมตัวนี้นะครับ เราก็จะ เอาเมมนะครับมาใส่ อ่ะ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับ มาแปะไว้นะครับ แบบนี้ครับ โอเค เราก็ต้อง กากาดูหน่อยนะครับ ว่ามันจะพอดีหรือเปล่าครับ ประมาณนี้ครับ แล้วค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ขั้นตอนนี้ เรามากดดูครับ
Two thousand years later.
โอเคครับ จากที่ เล็งอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณก็จะขึ้นเป็นสองซิมนะครับ แล้วก็เมมก็จะสามารถใช้ได้นะครับ